สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัวการ์ตูน คือพ่อของชินจังนะครับ โนฮาร่า ฮิโรชินะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะวาด เป็นโครงหน้าก่อนนะครับ แล้วก็วาดตัว ตัวก็จะสูงประมาณนี้ โครงหน้าก็ยาวออกมาหน่อย คอ จะวาดให้เป็นท่าที่ ยืนกอดอกเนาะ ตัวนะครับ ตัวเป็น สี่เหลี่ยมที่ตรงไหล่จะ กว้างๆหน่อยนะครับ แล้วก็ขา ขาก็จะเป็นกางเกงขายาวตรงๆ แล้วก็ รองเท้า แบนๆเล็กๆหน่อยนะครับ ยืนกอดอก วาดเป็นโครงสร้างก่อนนะครับ เป็นแขน แล้วก็ ไขว้มาข้างนี้ เสร็จแล้วก็ แขนอีกข้างหนึ่งก็ไขว้มาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะ อืม เดี๋ยวเราจะมาเติมเนื้อหนังทีหลังเนาะ วาดหัวก่อนแล้วกัน หน้าก็จะเป็น เป็นสี่เหลี่ยมไปเลยก็ได้ แล้วก็มีคาง แบ่งครึ่งหน้า แล้วก็วาดตา ตาเป็นโค้งๆนะครับ มีตาดำ ตาเป็นโค้งๆ แล้วก็มีตาดำ จมูกแหลมๆ แล้วก็ปาก แล้วก็คิ้วเข้มๆ แล้วก็ผมเป็นหยักๆนะครับ ประมาณสี่หยักห้าหยัก อันนี้ก็ขึ้นมา แล้วก็หยักคล้ายๆเดิม แล้วก็หู หูเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม แล้วก็จะมี หนวด อ่า เสร็จแล้วเราก็จะวาดคอนะครับ มีคอเสื้อ เป็นเสื้อคอกลม แล้วก็ วาดแขนเสื้อ เราจะวาดแขนข้างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นแขนขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็มือก็จะหายไปในแขนนะครับ นี่เป็นท่ากอดอก เสร็จแล้วก็วาด เป็นแขนอีกข้างหนึ่ง แขนข้างนี้มือจะโผล่ออกมานะครับ แล้วก็ จะมาจับที่แขนเสื้อ ข้างนี้ นะครับ กี่นิ้วละ ห้านิ้วแล้วนะครับ คราวนี้ก็วาดตัวเป็นเสื้อ เป็นกางเกง รองเท้า ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาตัดเส้นกัน ใช้ปากกานะครับ อันดับแรกเลย วาดเป็นทรงผมก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็หู แล้วก็ คิ้ว ระบายดำๆเลยก็ได้ ชินจังนี้คิ้วหนาเพราะ ได้มาจากพ่อนะครับ แม่ชินจังก็ไม่ค่อยมีคิ้วใช่ไหม ผมก็เดี๋ยวเอาปากกาใหญ่ๆระบายดีกว่า จะได้เต็มไวๆ อืม ไฟอยู่มุมนี้ไม่ค่อยดีเลย ขอย้ายไฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ไฟโดนกล้อง ยังไงดี เมื่อกี้ เมื่อกี้ไฟมัน ทำให้เงามือมันบังนะครับ เดี๋ยวจะดูไม่ชัดกัน อันนี้ก็คอ คอเสื้อ โอ้ ลืม ลืมวาดรายละเอียดของหน้า อันนี้คือ อะไรนะ เปลือกตาบนแล้วก็ตาดำ จมูกแหลมแหลมหน่อย ปากขีดเป็นเส้นก็พอ แล้วก็เป็นจุดๆ เหมือนคน มีหนวด คราวนี้ก็มาวาดลำตัวนะครับ วาดมือก่อนก็ได้ วาดเป็นนิ้ว แล้วก็เป็นแขนข้างนี้มา ทับไว้ เสื้อนะครับ แล้วก็ กางเกงยาวลงมา กางเกงยาวลงมา แล้วก็เป็นรองเท้า โนฮาร่า ฮิโรชินะครับ พ่อของชินจัง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีตะกุกตะกักตอนจัดไฟนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ ใครขอให้วาดอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ